สวัสดีนะครับ คลิปนี้สปอนเซอร์จาก เอ ซี เค เติมเกมราคาถูกนะครับ ใครสนใจเติมเกม Ranger ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยผมเองนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ลิงก์คลิปชั่นนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จแล้วอย่าลืมบวกหนึ่งให้ด้วยนะครับ จุ๊บๆ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers เหมือนเดิมนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมอยู่กันใน ไอ ดี ไม่ได้เล่นนานเนาะ อ่า อยู่กันใน ไอ ดี ไม่ได้เล่นนานนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิด ล่ากันนะครับ อ่า มาเปิดล่าตัวมูลหุ่นไล่กากันต่อนะครับ แล้วก็น่าจะเอารูบี้ไปเปิดเกียร์นะ ผมน่าจะยังไม่ได้รับรูบี้ ไอ ดี นี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะนะครับ จบเพชรสามนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเกียร์นะครับ แล้วก็เปิดหา อ่ะมูลหุ่นไล่กานะครับ เดี๋ยวไปดูว่าได้ตั๋วสักเท่าไหร่กันนะครับผม โอเค อันนี้ อ่ะตั๋วห้าใบนะครับ รับมา ผมมีอยู่กี่ใบ ห้าสิบสองใบนะครับ มา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะออกหรือเปล่านะครับสำหรับมูลหุ่นไล่กานะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าผมเปิดไม่ได้มูลหุ่นไล่กานะครับ ใน ไอ ดี ไม่ได้เล่นนานของผมนะ ผมก็จะปั้นแสงมืดตัวอื่นนะครับ อ่ะกำลังคิดอยู่นะครับ น่าจะปั้นบราวน์มายากลนะ อ่า มาเล่นคู่กับแซลลี่นาฬิกาปู่นะฮะ ก็ ถ้าไม่ได้นะ เพราะว่ากบม่วงเนี่ย จะเหลือเยอะเกินไปแล้วนะฮะ ก็ไม่เยอะนะ แต่มันก็เหลือนะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ ยี่สิบแปด ตัวก็ปั้นได้ต้องตัวหนึ่งนะครับผม อ่ะ โอเค เรามาเปิดหามูลหุ่นไล่กากันนะครับ ว่า ห้าสิบ ใบจะได้หรือเปล่านะครับ ก็ ขอเปิดเป็นตู้นี้แล้วกันเนาะ ก็จะมีโอกาสได้แซลลี่รองเท้าด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมูลหุ่นไล่กานั่นเองนะครับ มาที่ห้าตัวแรกก่อนเลย ตัวอะไรนะครับ มา ตัวอะไร โอ้โห แซลลี่รถเข็นนะฮะ ถามจริง ก็ใกล้แล้วนะครับ ใกล้โคลาโบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนแล้วนะครับ ก็ใครที่ เอ้ย รู้สึกว่าเดือนนี้ไม่น่าสนใจนะครับ หรือว่ามูลหุ่นไล่กายังไม่ใช่สเปคของเรานะครับ ก็เก็บรูบี้นะครับ เก็บตั๋ว ไว้รอเดือนหน้า เดือนโคลาโบนะครับ เล่นเรนเจอร์เก่งหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ แต่เรื่องเกียร์เนี่ย ถ้าเราคำนวณกันคือมันจะตกรอบโดนแน่นอนนะครับเนาะ เกียร์โดนแน่นอน สามชิ้นนะครับ เป็นเกียร์ธาตุนะฮะ ซึ่งคิดว่าน่าจะตึงนะ ความรู้สึกนะครับ ส่วนเรนเจอร์นี้ไม่แน่ใจ มาออกหน่อยมูลหุ่นไล่กานะ อ่า อย่างหลายๆ ไอ ดี ผมก็เก็บไว้ละ อย่างสายฟรีจริงจังก็จะมีตั๋วครบ สามร้อย ตั๋วละนะครับ โอ้โห สโนว์บอร์ด โอ้ จะมีตั๋วครบ สามร้อย ตั๋วละ ส่วน ไอ ดี เพื่อนฝากเล่นก็มีรูบี้ประมาณ ห้าพันสองร้อย แหละนะครับ ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อย นะ ใกล้จะ หกพัน นะครับผม ก็เดี๋ยวไปรอกันเดือนหน้านะฮะ มา มูลหุ่น โอ้โห มนุษย์เอ็ดเวิร์ดนะ คือมันต้องได้หรือเปล่านะครับ มูลหุ่นไลกามา อีกห้ารอบสุดท้ายนะครับ เออแปดดาวออกดีนะแต่ไม่ใช่มูลหุ่นไลกา <laughs> เออออกออกดีออกดีนะครับแปดดาวโอ้โห แปดดาวอันตรานะฮะ ผู้จัดการมูลนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ดิผมจะเอามูลหุ่นไลกา <laughs> มา สี่รอบสุดท้ายนะครับผม ลุยกันตัวอะไร ตัวอะไรออกเพียงโอ้โหบาวสะสมนะครับ อ่ะสามรอบสุดท้ายนะครับผม หมด หมดน่าจะหมดแหละนะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้อะน่าจะหมดแล้วนะครับ มา ปึ๊บ โอ้โหโคนี่เล่นน้ำถามจริง <laughs> ถามจริงๆเถอะ เออสองรอบสุดท้ายนะครับผมโอ้โห เผื่อจะออกห้าใบสุดท้ายนะเออเพราะว่า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่เปิดนะครับคลิป อ่าล่าสุดเนาะโอ้โหเปิดได้ห้าตัวสุดท้ายนะครับสำหรับมูลหุ่นไลกานะเออเป็น ไอ ดี ที่ผม ไอ ดี ไอ ดี หลักของผมเนาะ ไอ ดี เติมแหละนะครับห้าใบสุดท้ายมูลหุ่นไลกาออกนะครับเดี๋ยวมาดูกันออกไหม โอ้โหเรียบร้อยนะครับเกลือ อันนี้เกลือนะ เออ เอามาเดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันต่อนะครับก็ ผมไม่สนใจสองอันเนี้ยสนใจเสื้อชูชีพก็แล้วกันเนาะอ่ะเสื้อชูชีพมานะครับซึ่งผมอยากได้ห่วงยางนะแต่ห่วงยางมันยังไม่มานะครับยังไม่ได้บัฟนะต้องรอน่าจะประมาณปลายปลายเดือนนะสำหรับลูกบอลกับห่วงยางนะอ่าช่วงประมาณปลายเดือนนะครับยี่สิบกว่ากว่านะครับน่าจะมาอยู่ โอ้โหห้าดาว ห้าดาว หกดาว หกดาวโอ้โห โอ้ยนะฮะเกียร์นะครับก็ ไอ ดี นี้ยังไม่ได้เกิดนะครับผมโอ้โหเกียร์ คือ เกียร์ก็ยังไม่ดีเลยนะครับเปิดก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ไอ ดี นี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผม ไอ ดี นี้ไม่ได้นะ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็อยู่กันใน ไอ ดี สปอนเซอร์นะครับผมเนาะก็ มีรูบี้อยู่สองร้อย เดี๋ยวมาเปิดเกียร์กันด้วยนะอันนี้อยากได้เกียร์ดีนะขอเกียร์แปดดาวนะเออเสื้อไอเสื้อชูชีพมาก็ดีนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามีตั๋วทั้งหมดกี่ใบนะฮะเดี๋ยวขอรับจากตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะมาดูกันว่ามีตั๋วกี่ใบห้าสิบใบนะครับ ไอ ดี นี้น่าจะยังไม่ได้มูลหุ่นไลกานะครับผมก็ เปิดหมดเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะเปิดแค่รอบสุดท้ายละนะครับเดี๋ยวที่เหลือน่าจะเก็บไว้รอโคลาโบเดือนหน้านะครับผมมา ตู้นี้ไม่ออกเลยเดี๋ยวเปิดตู้บนกันบ้าง ห้าสิบใบนะครับจะได้หรือเปล่าไม่รู้เปิดตู้บนกันบ้างนะครับมา โอ้โห ไอดีเมื่อกี้เกียร์ไม่ออกตั๋วไม่ออกเลยดวงหมดแล้วไงเออใช้ดวงไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ออกแล้วโอ้โห บาวแชมเปี้ยนบ๊อบ พอเลยนะครับผม เปิด โอ้โห บุตรชายตัมปี้หนึ่งสองสามเปิด ยกเลิกนะครับผม อ่า มา ต้องเอาทรงเอาสูตรมาใช้แล้วตอนนี้ <laughs> เผื่อช่วยได้นะครับผม มูลหุ่นไลกามา โอ้ กระบองเพชร มูลหุ่นไลกา มูลหุ่นไลกา โอ้โห ใบเหลือง มูลหุ่นไลกา โอ้ยสามรอบสุดท้ายนะครับผม มันจะไม่ได้เลยเลยเหรอคลิปนี้ <laughs> จะไม่ได้เลยเลยเหรอถามจริงนะครับผม มาสามรอบสุดท้ายปึ๊ก โอ้บัลเล่ ซ้ำอ่ะออกมาเยอะแล้วนะครับตัวนี้ อ่าต่อนะครับ อะไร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 มามามา มูลหุ่นไลกาโอ้ยได้กันบินนะเอาได้อยู่การบินก็เอานะครับห้าตัวสุดท้าย อ่าห้าตัวสุดท้ายมูลหุ่นไลกาออกมา คู่เลยนะครับบาวคนตัดไม้ก็ดีอยู่นะครับ ไอ ดี นี้ผมน่าจะยังไม่มีการบินหรือเปล่าโอ้โหเป็นดารุมะนะ เสียดายเอามาเปิดเกียร์สองร้อยบ้างนะ อ่าเสื้อชูชีพจะออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับลุย มา ปึ๊บ อือหือค้อน โอ้โหไม้กระทา เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่มาเลยนะครับเกียร์โอ้โห เกลือเกินนะครับเกลือไม่ไหวเลยอ่ะ เออเอ้ยกบอันต้ามาสองตัวคุ้มอยู่นะแต่มัน อยากได้เกียร์เพิ่มเติมคือไอดีเนี่ยเกียร์แน่น <laughs> เกียร์แน่นนะครับเออเกียร์แน่นแต่ก็อยากได้อีกนะฮะถ้ามาก็จะเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผมเนาะ กระดิ่งคือแน่นอยู่พอมีนะ อ่ะ ก็เมื่อกี้เราเปิดได้กันบินมานะครับ กันบินนะครับว่องไว อ่า ไอ ดี นี้น่าจะยังไม่มีกันบินก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ อ่ายังไม่มีการบินนะครับก็ ก็โอเคนะครับรับได้รับได้ถือว่าคุ้มอยู่อ่าเอามาเป็นตัวกันบินในทีมนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็ ไอ ดี สปอนเซอร์นะครับอันนี้สปอนเซอร์กับ ไอ ดี ที่ไม่ได้เล่นนานของผมเนาะไม่ได้เลยเลยนะฮะอันนี้ได้การบินมาเปิดเกียร์สองร้อยรูบี้ไม่ออกเลยออกยากไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ